สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ ครูครูทิตินันท์ปั่นมาก ครูชำนาญการโรงเรียนวัดด่านพระรามสาม ในวันนี้ครูจะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่องการคูณและการหารทศนิยม รายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ร่วมกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถหาผลหารของทศนิยมที่ตัวหารเป็นจำนวนนับ และมีผลหารเป็นทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่ง หัวข้อเรื่องนะคะที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ การหารทศนิยมที่ตัวหารเป็นจำนวนนับ จะมีหลักการสำคัญนะคะ ดังนี้ก็คือเราจะห้ามสลับที่ระหว่างตัวตั้งกับตัวหารกันนะคะ โดยตัวหารคือตัวที่จะอยู่หลังเครื่องหมายหาร ทำการหารยาวตามปกติเลยนะคะ แต่เมื่อผ่านจุดทศนิยมให้นักเรียนใส่จุดทศนิยมด้วยนะคะ ในตำแหน่งที่ตรงกับตัวตั้ง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโจทย์กันนะคะ ตัวอย่างก็คือ เก้าจุดแปดหนึ่งเก้า หารด้วยเก้านะคะ มาลองทำการหารดูค่ะ นักเรียนก็ใส่นะคะ เก้า จุดแปดหนึ่งเก้า หารด้วยเก้า เก้าคูณอะไรได้เก้า แน่นอนก็คือเก้าคูณหนึ่งนะคะ ได้เก้า ทำการลบกัน เหลือ ศูนย์ เจอจุดทศนิยมนะคะ ก็ให้นักเรียนใส่จุดทศนิยมไว้ด้านบนนะคะ เส้นด้วย แล้วนำเลขแปดลงมา เก้าคูณอะไรได้แปด ไม่มีนะคะ มีแต่เก้าคูณศูนย์ ก็ใส่ศูนย์ด้านบนนะคะ ใส่ศูนย์ด้านล่าง ลบกัน ก็จะนำหนึ่งลงมาเป็นแปดสิบเอ็ด เก้าคูณอะไรได้แปดสิบเอ็ด ลองสูตรคูณแม่เก้าดู เก้าคูณเก้านะคะ ได้แปดสิบเอ็ด ลบกันอีกครั้ง ได้ศูนย์ ดึงเก้าลงมา เก้าคูณอะไรได้เก้า ก็คือเก้าคูณหนึ่งนะคะ ได้เก้า ลบกันอีกครั้ง กลายเป็นศูนย์ ค่ะ ก็คำตอบก็จะอยู่บนเส้นนะคะ ก็คือ คำตอบก็คือ หนึ่งจุดศูนย์เก้าหนึ่ง ค่ะ ไม่ยากนะคะ ไปลองดูโจทย์ตัวต่อไปดูค่ะ โจทย์ที่สองนะคะ สามจุดหนึ่งห้าสี่ หารด้วยสิบสี่ มาลองทำกันค่ะ สาม สามจุดห้าหนึ่งสี่ หารด้วยสิบสี่ สาม สิบสี่ หารสามนะคะ ไม่ได้ เราก็ใส่ศูนย์ไว้ก่อนนะคะ เจอจุดทศนิยมก็ใส่จุดไว้ รวบมาเป็น สามสิบห้า สิบสี่ คูณอะไรได้ใกล้เคียง สามสิบห้า อันนี้น่าจะต้องลองทดนะคะ สิบสี่ คูณสองดูก่อน สอง สี่ แปด สอง หนึ่ง สอง ได้ ยี่สิบแปด นะคะ แปลว่าได้สองครั้งยังไม่เกินจำนวน สามสิบห้า ก็ใส่สองครั้งนะคะ แล้วก็ ยี่สิบแปด ทำการลบเช่นเคย ห้าลบแปด ไม่ได้นะคะ ก็ไปยืม สามเหลือสองเป็น สิบห้า สิบห้าลบแปดก็เท่าเหลือ เจ็ดนะคะ นำหนึ่งลงมาเป็น เจ็ดสิบเอ็ด สิบสี่ คูณอะไรดีถึงจะได้ใกล้เคียง เจ็ดสิบเอ็ด ลองคูณห้าดูนะคะ การสุ่มตัวเลขนักเรียนก็ถ้าเกิดมันเกินจำนวนนักเรียนก็ค่อยลดตัวคูณลงมานะคะ ค่อยๆลดลงมา แต่ถ้ามันยังไม่ถึงนักเรียนก็เพิ่มจำนวนตัวคูณเข้าไป ห้า สี่ ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง ห้า หนึ่ง ห้า ทดสองก็เป็นเจ็ด อ่า อยู่ในจำนวนที่ใกล้เคียงและไม่เกินพอดี ได้ห้านะคะ ก็ใส่ห้า ข้างล่างก็ใส่เจ็ดสิบ ลบกัน เหลือหนึ่ง นำสี่ลงมา สิบสี่ คูณอะไรได้สิบสี่ ก็ต้องได้หนึ่งแน่นอน ลบกันนะคะ กลายเป็น ศูนย์ นะคะ แล้วก็จะได้คำตอบออกมาแล้วก็คือตอบ ศูนย์จุดสองห้าหนึ่ง ค่ะ ทีนี้ครูจะมอบหมายงานให้นักเรียนนะคะ แสดงวิธีการหารทศนิยมในแบบฝึกหัดในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หน้า สี่สิบสอง ถึง สี่สิบสี่ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในห้องเรียนใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ